สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะสวยๆลูกสวัสดีค่ะ สวยดีเสียงด้วยค่ะ เสียงดี แน่บนสูงอยู่ <laughs> ยกมือขึ้นสูงบนแล้วลูกเร็วเล่นลูกสาวเร็วสูงบนสูง ค่ะสวย ค่ะ สูงบนสูงสวัสดีค่ะสวยๆ ค่ะ ครับน้องใหม่ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับตั้งแต่ วันที่คลอด น้องก็ยังไม่ให้อาบน้ำเลยครับ นี่ครับ รอให้ได้ถึง1 อาทิตย์ก่อนครับถึงจะอาบน้ำให้ครับผม นี่ก็พังแก้วตา กับกำไลทองครับผมอยู่ที่นี่มี4 เชือกครับตรงที่น้องใหม่อยู่ ตรงน้องใหม่อยู่ก็มีอยู่4 เชือกมีกำไลทองแก้วตาบุญหลาย แล้วก็น้องใหม่ครับผม สองยาย คุณยายแก้วตากับ กำไลทองครับผม ยายเห็นยัง เอาแต่ขยะออกมาเลยนะเนาะ อ้วนครับช้างไม่ได้ทำงานก็อ้วนอุดมสมบูรณ์อย่างเงี้ยครับไม่ได้ทำงานก็กินเยอะหน่อย นี่ครับก็ตรงนี้ก็ มีช้างอยู่4 เชือกครับ นอกนั้นก็จะอยู่ข้างในนู่นครับ เงียบนะครับกลางวันก็ไม่มีคนหรอกครับเขาไปทำงานกันหมด กลางวันก็ พ่อควานก็ไปหาทำงาน รับจ้างกันครับ ส่วนหมู่บ้านชาวเขาก็ยังเหลืออยู่20 กว่าเชือกครับผม แก้วตานี่ก็เจ้าของก็ไปหา ที่อยู่ตามว่าจะเอาช้างไปอยู่ตามวัดตามอะไรครับแต่ยังหาไม่ได้ครับผม ก็ยังไม่ได้ไปถ้า มีวัดมีอะไรที่อยู่ก็คงจะย้ายเหมือนกันครับผม เพราะว่าจุด ไม่ได้ทำงานมาเป็นปีแล้ว ส่วนน้องใหม่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะ ขยับขยายยังไงต่อก็ยังไม่ได้คิดครับผมต้องรักษาแผล ที่น้องคลอดให้หายก่อนครับแล้วค่อยคิดกันต่อว่าจะทำยังไง น้องใหม่วันนี้ก็ลูกเบนวันนี้หันหน้ามา เร็ว เร็วคนเก่งเร็ว มานี่ก่อน เล่นแต่ดินเขาเล่นดินครับเขาเอาดิน โยนไปใส่ ข้างหลังเอ๊ะมือเป็นไรเนาะลูกเบิ้งดูมือก่อนสิเลือดอะไรนี่เบิ้งเบิ้งเสียไหม หัวลง เลือดอะไร เลือดนี่ยังนี่ อ๋อ สงสัยเป็นเลือดตอนที่น้อง คลอดลูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับแล้วเมื่อคืนก็ไม่เห็นนะ อ๋อสงสัยเลือดที่เขาเบ่งออกมาเป็นเลือดตกค้างนะครับ เป็นเลือดตกค้างจากมดลูกเขา แล้วก็เวลาเขาเบ่งแล้วเขาก็ไปเอามือจับ มา โดน มือของเขาครับผม นาง แผลก็ยังบวมเยอะอยู่ครับ เพราะว่าแผลน้องใหม่ฉีกขาดเยอะครับ ก็รอรักษาอาการให้หายดีก่อน แล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับผม นี่ครับ ยังบวมมากเลยครับเบนหันหมุน หมุนหมุนคุณหมุน หมุนก่อนหมุน หมุน หมุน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 เบนหมุนหมุน หมุนเลยหมุนหมุนหมุน หมุนก่อนหมุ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 น เอานิ่งเอานิ่งเอาละนิ่ง นี่ครับ เวลาน้องฉี่ก็จะมี ก้อนเลือดนะครับออกมาด้วยครับเพราะว่ายังแผลน้องฉีกเยอะมากครับ ก็ ต้องรักษา ระยะหนึ่งครับ ก็รักษาฉีดยาฉีดอะไรแล้วก็ ฉีดยาหมอมาฉีดให้ก็ไม่บวมครับยาก็ฉีดตรงคอก็ไม่ได้บวมอะไรมาก ก็ต้มน้ำประคบทุกวันครับ เวลาน้องฉี่ก็อาจจะแสบบ้างอะไรบ้างนี่ครับ สูงยกมือขึ้นสูงยกมือขึ้นสูงแล้วลูกสูงบน สวยๆ ไหนเสียงก่อนสิเสียงก่อนลูกเสียงสวัสดีค่ะก่อนเลย เสียงก่อนลูกเสียง น้องไม้สวัสดีค่ะก่อนลูกเสียงก่อน <laughs> เจ็บแผลไหมลูกเดี๋ยวก็หายแล้ว เดี๋ยวต้มน้ำให้อีกตอนเย็นๆค่อยต้มอีกรอบนึง ก็เขาฟื้นตัวเร็วมากนะครับน้องใหม่ก็ตอนนี้ก็อ้วน ขึ้นมาแล้วครับก็เริ่มฟื้นตัวได้แล้ว ตัวสูงมากสูงกว่าเดิมเยอะอยู่ ตั้งแต่นี่ก็จะสูงกว่านี้อีกครับเพราะว่าน้องเขา พอคลอดลูกแล้วก็ร่างกายเขาก็เติบโตขึ้นกว่าเดิมครับผมก็อาจจะสูงกว่านี้ อีกครับผมตอนนี้ก็ยังไม่ได้อาบน้ำให้รอถึง1 อาทิตย์ก่อนครับถึงจะอาบให้ นี่ก็พังบุญหลายครับ คุณยายบุญหลาย อ้วนเหมือนรถถังเลยครับ ตัวใหญ่มาก อายุ 40 ปีครับผม อยู่ที่สวนหมู่บ้านชาวเขาอู้เปียก
โอ้โหเปียกหมด
เป็นควานผู้หญิงครับ เป็นช้างบ้านทาราชครับอำเภอชุมพลบุรี พังบุญหลาย อายุ 40 ปีครับ อ้วนครับ อ้วนสมบูรณ์ ก็พังบุญหลายนี่ก็มีช่อง YouTube เหมือนกันนะครับ ก็ช่อง YouTube ก็พังบุญหลาย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พังบุญหลายด้วยนะครับ ช้างบ้านท่าลาดครับ อำเภอชุมพลจังหวัด สุรินทร์ครับ อยู่ที่หมู่บ้านชาวเขามีแค่ ตัวเดียวนี่แหละครับ ที่อยู่หมู่บ้านชาวเขาครับ ช้างของ บ้านท่าลาดครับ ยังเหลือตัวเดียวนอกนั้นเขากลับบ้านหมดแล้วครับผม นี่ครับอ้วนมากครับยายบุญหลาย ฝากกดติดตามให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะครับ กดติดตามให้ เขาด้วยจะได้มีกำลังใจถ่าย YouTube ต่อ เพราะตอนนี้ก็ยอดติดตามก็ประมาณ 300 กว่าคน ก็ 300 กว่าท่านครับ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะครับ นี่ก็อ้วนมากครับ ไม่ได้ทำงานก็กินเยอะจนอ้วนท้วนสมบูรณ์ เป็นหมูหมดแล้วครับ ไม่ได้กลับบ้านกับเขา อยู่นี่มาก็ตั้งแต่ หลาย อยู่นี่หลายปีแล้วครับ อยู่หลายตั้งแต่มาอยู่ก่อนผมอีกครับผม มาอยู่ก่อนน้องใหม่เป็นปีครับผม นี่ก็เปิดช่องก็ มีช่อง YouTube ด้วยครับ ช่องพังบุญหลาย ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับชาวช้างทุกๆท่าน ทุกๆช่องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เขาด้วยครับ พังบุญหลาย ขอบคุณครับ ตั้ง ไม่ร้อนบ่ลูกฮะ ไม่ร้อนบ่ทำไมนอนตากแดด ไปเข้าร่มเร็วๆตั้ง ตั้ง <laughs> ตั้ง จะตั้งสีตา ตั้งมานี่ก่อนลุกขึ้นมานี่เร็วลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเร็วเร็ว ลุกขึ้นมาเร็วนั่น บอกให้ลุกไม่ได้ให้นอนลุกขึ้นเร็วลุกเร็ว ลุกขึ้นมันร้อนไปเข้าบ้านเร็ว เร็วเร็วลุก เร็วเร็วลุกขึ้นตั้ง บักตั้ง โอ้ตั้ง แดดร้อนมากครับตอนกลางวัน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ ขอบคุณแม่ๆ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านครับ ที่ยังเอ็นดูน้องใหม่ ก็ฝากกดติดตามให้น้องใหม่ด้วยนะครับ ก็น้องใหม่ก็เริ่มปรับสภาพเริ่มกินได้เริ่มแข็งแรงขึ้นเยอะแล้วครับ น้องใหม่ สวัสดีค่ะก่อนลูกเร็วสวัสดีค่ะก่อนขอบคุณแม่แม่ FC ก่อนสวัสดีค่ะสวยบนสูงยังมาขึ้นลูกสูงบนสูงสวัสดีค่ะสวยเสียงด้วยเสียงดัง เสียงค่ะสวยๆลูกสวยเสียงด้วยค่ะก่อนเสียงด้วยนี่ <laughs> ค่ะก่อนเร็วลูกเร็วสวยสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวยๆคูณก่อนเร็วสูงบนสูงสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะก่อนเร็วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเสียงค่ะเสียงขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ